นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านเรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ 361 ไม่มีความอยุติธรรมไม่มีศัตรูเมื่อได้ยินว่ามีคนก่อปัญหาในบาร์และต้องการพบเธอโดยใช้ชื่อชิเฟงก็โกรธเล็กน้อยเช่นกัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในเมืองหลวงของจังหวัดไม่มีใครกล้าที่จะยั่วยุเธอเช่นนี้แม้แต่ตระกูลศิลปะการต่อสู้ขนาดใหญ่ ชีเฟงรีบพาผู้คนไปที่บาร์ในขณะที่ chenping โบกสะบัดและนั่งบนเก้าอี้เพื่อรอใช้มือข้างเดียวถูแหวนเทียนลองเบาๆเหตุผลที่เฉินปิงขอให้มังกรตาเดียวโทรหาหัวหน้าหอฟีนิกซ์แดง เพราะเขาจำคำพูดของหลินเทียนหูที่ว่าอาจมีสาขาของหอเทียนหลงในเมืองหลวงของจังหวัดสำหรับว่ามันเป็นห้องโถงฟีนิกซ์แดงหรือไม่เฉินผิงไม่รู้ดังนั้นเขาจึงต้องการพบห้องโถงฟีนิกซ์แดง ถ้าห้องโถงฟีนิกซ์แดงนี้เป็นห้องโถงรองของเขาด้วยเขาจะช่วยปัญหามากมายในเมืองหลวงของจังหวัดในอนาคต ครึ่งชั่วโมงต่อมาประตูก็เปิดออกและผู้หญิงวัย30เศษหน้าตางดงามเดินเข้ามาสวมสูทรัดกุมมัดผมจุกไว้ด้านหลังมีผู้หญิงสองคนซึ่งทั้งคู่กำลังมีเลือดฝาด ออร่าของชายผู้แข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งกว่าออร่าของมังกรตาเดียวมากอาจารย์ ไซคลอปเห็นฉีเฟิงกำลังมาจึงรีบไปพบเขา ชีเฟงมองไปที่ความยุ่งเหยิงในบาร์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนอนอยู่บนพื้นและความโกรธของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีมังกรตาเดียวใครอยากเจอฉันบ้างฉีเฟิงถามอย่างเฉียบขาด ฉันเองเฉินปิงยืนขึ้นช้าๆเมื่อ chenping เห็นชิเฟงเป็นครั้งแรกเขายังคงประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าชิเฟงจะสวยขนาดนี้ chenping คิดว่าผู้หญิงที่ทุบตีและฆ่าจะต้องดูเหมือนผู้มีอำนาจเหนือกว่า คุณเป็นใครคุณมีศัตรูกับฉันหรือไม่ชิเฟทังแม้ว่าชิเฟงจะเต็มไปด้วยความโกรธในตอนนี้แต่เขาก็ยังควบคุมตัวเองและถาม chenping แทนที่จะโจมตีทันทีที่พวกเขาพบกัน เราไม่มีความคับข้องใจหรือเป็นศัตรูกันเฉินปิงส่ายศีรษะแล้วทำไมคุณถึงสร้างปัญหาในบาร์ของฉันชีเฟงขมวดคิ้วแน่น ในเวลานี้ไซคลอปเหงื่อแตกพลั่กเขากลัวจริงๆว่าเฉินผิงจะบอกเรื่องราวทั้งหมดหากเป็นเช่นนั้นเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่ได้พูดแต่จงใจเปิดเผยเทียนหลงเจี่ยอวดต่อหน้าฉีเฟิง แอบสังเกตการแสดงออกของฉีเฟิงด้วยสายตาคู่หนึ่ง เมื่อดวงตาของชิเฟิงตกลงไปที่แหวนมังกรสวรรค์ในมือของ chenping ร่างกายของเขาก็ตกตะลึงจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง มีแสงส่องเข้ามาแต่แสงนั้นก็หายวับไป และชิเฟิงก็กลับสู่สภาพเดิมดูสิอย่างไรก็ตามการแสดงออกที่เปลี่ยนไปนี้ยังคงตกอยู่ในสายตาของ chenping เฉินปิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกทุกคนออกไปหาฉัน ควบคุมทางเข้าและออกอย่างเคร่งครัด ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปโดยปราศจากคำสั่งของฉัน จู่ๆฉีเฟิงก็ออกคำสั่งเสียงดัง แม้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะงงงวยไปชั่วขณะ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของหัวหน้าห้องโถง และช่วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหมดที่อยู่บนพื้นออกไปปกป้องทางเข้าและออกทั้งหมด เมื่อทั้งบาร์เหลือเพียง chenping และชิเฟงเท่านั้นชิเฟงก็คุกเข่าลงต่อหน้า chenping ด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้นชิเฟงปรมาจารย์ของชิเฟงฮอลขอคารวะปรมาจารย์ของเทียนลองฮอล เนื่องจาก chenping รู้มานานแล้วดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยแต่ยิ้มจางๆแล้วพูดว่าลุกขึ้นชิเฟงยืนขึ้นรอคำสั่งของ chenping ด้วยความเคารพ ไม่ต้องระมัดระวังนั่งลง chenping โบกมือไปทางชิเฟง ชิเฟงนั่งตรงข้ามกับ chenping และ chenping รินไวน์ให้ชิเฟงหนึ่งแก้วด้วยตัวเอง ในหอฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงมาที่เมืองหลวงของจังหวัดเพื่อเยี่ยมชมหอฉีเฟิงของฉัน ฉีเฟิงถามด้วยใบหน้าที่งุนงง ฉันมาที่เมืองหลวงของจังหวัดเพราะมีคนบังคับให้ฉันมา และฉันก็พาคุณมาที่นี่ด้วยความตั้งใจ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าชิเฟงฮอลของคุณจะเป็นห้องโถงใต้พระราชวังเทียนลองจริงๆคุณรู้ไหมว่าห้องโถงอื่นๆของพระราชวังเทียนหลงเป็นสถานที่หรือไม่ เฉินผิงถามฉีเฟิง จัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 362 การเชื่อฟังคำสั่งที่เฟงส่ายหัวของเขา ท่านอาจารย์มีทางเข้า 13 ทางในพระราชวังเทียนลองของเรา แต่ไม่มีความเกี่ยวข้องระหว่างทางเข้าแต่ละทางของเรา ดังนั้นเราจึงไม่รู้จักกัน วังเก่าไม่ได้บอกคุณหรือ ลองเตาเฉินผิงพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง มังกรโถวัชราอยู่ในคุกสอนเขาออกกำลังกายตลอดทั้งวันดื่มและนอนฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปเอาแอลกอฮอล์มาจากไหนเขาดื่มมันเกือบทุกวัน ต่อมาเมื่อเขามอบแหวนเทียนลองให้เขา เขาไม่ได้บอก chenping ว่าแหวนคืออะไรหรือห้องโถงอยู่ที่ไหนถ้าเขาไม่ได้พบกับลินเทียนู chenping คงไม่รู้ว่าแหวนนี้คือเหรียญเทียนลองโทเค็น อย่าพูดถึงมัน เฉินผิงถอนหายใจ แต่ตอนนี้ฉันพบห้องโถงสองแห่ง ห้องโถงฉีเฟิงของคุณหนึ่งห้องและห้องโถงจูอี้ในหงเฉิง อาจารย์คุณกำลังพูดถึงห้องโถงใต้ดินของหงเฉิงหรือไม่ จักรพรรดิลินเทียนู ชิ เฟงถามอย่างตกใจเล็กน้อยใช่เขานั่นแหละ chenping พยักหน้า ปรากฏว่าลินเทียนูเป็นคนเดียวกับฉันไม่คาดคิดจริงๆ ชิเฟงยิ้มด้วยความประหลาดใจแล้วถาม chenping ว่า Hall Master คุณบอกว่ามีคนบังคับให้คุณมาที่เมืองหลวงของจังหวัดเป็นไปได้ไหมคุณประสบปัญหาบางอย่างหรือไม่ ฉันกำจัดตระกูลเว่ยและตอนนี้ตระกูลเจียง กำลังขู่ว่าจะฆ่าครอบครัวของฉันดังนั้นฉันจึงมาที่เมืองหลวงของจังหวัดได้เพื่อความสบายใจของครอบครัวเท่านั้น อัญญประกาศคู่ เฉินผิงอธิบายด้วยรอยยิ้มจางๆ เจ้านายของพระราชวังคือเฉินผิงหรือ จู่ๆฉีเฟิงก็เปล่งเสียงของเธอและถามด้วยความประหลาดใจบนใบหน้าของเธอ ทำไมคุณรู้จักฉันด้วยเหรอ เฉินผิงถามขณะที่มองไปที่การแสดงออกของฉีเฟิง แน่นอนว่าชื่อของเจ้านายวังอยู่ในตระกูลชนชั้นสูงในเมืองหลวงของจังหวัดแทบไม่มีใครไม่รู้จักเจียงเจี้ยมิ่งแอบพูดในการประชุมมาเทียวอาร์ตยูเนียนกี่ครั้งแล้ว ฉันหวังว่าทั้งหมดตระกูลใหญ่จะร่วมมือกับตระกูลเจียงเพื่อจับคุณมันเป็นสมบัติทั้งหมดของตระกูลเว่ยและตระกูลเจียงไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปยุ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อตระกูลเจียงพูดฉันปฏิบัติต่อมันเหมือนผายลมฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะปล่อยให้พวกเขาอยู่รอบๆตระกูลเจียงได้อย่างไร ฉันได้ส่งคนไปยึดทรัพย์สินของตระกูลเว่ยอย่างลับๆแล้ว นอกจากนี้ฉันก็วางคำพูดของฉันตราบใดที่เราเมื่อ ชิเฟสทางพบกับฮอลมาสเตอร์ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ช่วยตระกูลเจียงตระกูลเว่ยก็สมควรถูกทำลายนี่คือกรรม ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งเหล่านี้จะทำโดยคุณฮอลมาสเตอร์และฉันอยากเห็นสิ่งนี้มาตลอด สำหรับฮีโร่หนุ่มในที่สุดฉันก็ได้เห็นมันแล้วแต่ไม่ต้องกังวลฮอลมาสเตอร์ตราบใดที่ชิเฟงฮอลของฉันยังอยู่ที่นั่นฉันจะไม่มีวันให้ตระกูลเจียงสัมผัสเจ้าที่แย่ที่สุดเราจะสู้กับตระกูลเจียง ใครจะชนะใครแพ้ไม่จำเป็นชิเฟงมองไปที่ chenping และยิ่งเขาพูดเขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น เมื่อเห็นฉีเฟิงโอ้อวดตัวเองมากเฉินผิงเองก็รู้สึกอายเล็กน้อยและยิ้มเล็กน้อยถ้าฉันใช้โถงฉีเฟิงของคุณฉันจะติดต่อคุณโดยธรรมชาติตัวตนปัจจุบันของฉันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปิดเผย ดังนั้นเรียกฉันว่าคุณเฉินข้างนอกใช่เข้าใจแล้ว ฉีเฟิงพยักหน้าหลังจากพูดคุยกับชิเฟงสักพัก chenping ก็พร้อมที่จะกลับไปมิฉะนั้นกูลี่เงออาจเป็นกังวล เมื่อ chenping และชิเฟงเดินออกจากบาร์ทั้งบาร์ก็ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนจากชิเฟงฮอลล์ซึ่งอยู่นอกบาร์สามชั้นเมื่อเห็นชิเฟงออกมาไซคลอปรีบไปข้างหน้าอาจารย์คุณสบายดีไหมออกไปชิเฟง ผลักมังกรตาเดียวจากนั้นพูดกับ chenping ด้วยความเคารพว่าคุณเชนได้โปรด chenping พยักหน้าเล็กน้อยและเดินออกจากบาร์เมื่อเห็นท่าทีที่เคารพของชิเฟงที่มีต่อ chenping ดังนั้นทุกคนจึงตกตะลึงโดยเฉพาะมังกรตาเดียวที่กรามเกือบหลุดจากความตกใจห้องโถงชิเฟงทั้งหมดเชื่อฟังคำสั่งชิเฟงตะโกนทันที พังทุกคนในชิเฟตทางคุกเข่าข้างหนึ่งรอคำสั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งของคุณเฉินและใครก็ตามที่กล้าขัดคำสั่งจะถูกฆ่า เชื่อฟังทุกคนในชิเฟงฮอลล์คำรามพร้อมกันมังกรตาเดียวสั่นสะท้านไปทั้งตัวในขณะนี้และแทบจะฉี่รดกางเกงด้วยความตกใจมังกรตาเดียวยืนตัวสั่นไม่กล้ามองเฉินผิงเฉินผิงยิ้มเล็กน้อยตบไหล่ไซคลอปจากไปโดยไม่พูดอะไรจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่363บุกเข้าไปในบ้านส่วนตัวบ้านของกูลิงเกอร์ในขณะนี้กูลิงเกอร์กำลังดูทีวีอย่างเบื่อหน่ายฉีดน้ำหอมใส่บ้านโดยคิดว่า chenping จะอยู่กับเธออีกสักพักกูลิงเกอร์ก็ยังคงยุ่งเหยิงอยู่ในใจเล็กน้อยดงดงดงทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูกูลิงเกอร์คิดว่าเป็น chenping ที่กลับมาและพึมพำกับตัวเองกูเฟงไม่รู้วิธีส่งคุณกลับถ้าฉันไม่อยู่ที่บ้านมาดูกันว่าคุณเข้ามาได้อย่างไรกูลิงเอ๋อพูดและเปิดประตูแต่หลังจากที่ประตูเปิดออกมีชายสองคนในชุดสูทยืนอยู่ข้างนอกด้วยสีหน้าเฉยเมยหลังจากที่เห็นกูลิงเกอร์เปิดประตูชายในชุดสูทก็พูดว่าคุณคือมิสกูลิงเกอร์หรือไม่ถูกต้องกูลิงเกอร์พยักหน้า เราเป็นสมาชิกของตระกูลเจียงเจ้านายของเราขอเชิญคุณมาชายในชุดสูทพูดเอื้อมมือไปจับกูลิเงอร์โดยตรงโดยไม่ได้ตั้งใจเชิญเขาเลยกูลิงเกอร์ตกใจและก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็วพยายามที่จะปิดประตูแต่ก็สายไปชายในชุดสูทสองคนพุ่งเข้ามาคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังบุกรุกบ้านส่วนตัว ฉันเป็นสมาชิกของการเดียนพาวิลเลียน ใบหน้าของกูลี่เงอร์กลายเป็นน่าเกลียดเล็กน้อยและเธอก็ตำหนิชายสองคนในชุดสูทแต่ชายสองคนในชุดสูทดูเหมือนจะไม่กลัวเลยและยิงไปที่กูลี่เงอร์โดยตรง กูลิงเกอร์ฉายภาพของเธออีกครั้งคว้าข้อมือของชายคนหนึ่งในชุดสูทและทันใดนั้นก็ยืมพละกำลังร่างของเธอกระโดดขึ้นและเตะใส่ชายอีกคนในชุดสูทแต่ในขณะที่เท้าของกูลิงเกอร์ถูกเตะออกไปมีคนจับข้อเท้าของเธอแล้วดึงทันทีร่างของกูลิงเกอร์ไม่มั่นคงและเธอก็ล้มลงกับพื้นโดยตรง ทันทีหลังจากนั้นชายสองคนในชุดสูทคนหนึ่งอยู่ทางซ้ายและอีกคนอยู่ทางขวาโอบไหล่ของกูลี่เงอร์และยกกูลี่เงอร์ขึ้นอย่างแรงทำให้กูลี่เงอร์ไม่สามารถขยับได้ปล่อยฉันนะไอ้สารเลวปล่อยฉันกูลิงเกอร์ดิ้นรนแต่ก็ไม่มีประโยชน์ช่องว่างด้านความแข็งแกร่งระหว่างเธอกับชายสองคนในชุดสูทนั้นค่อนข้างใหญ่ และเธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเลย คุณกูเชื่อฟังเราจะไม่ทำร้ายคุณหากคุณพยายามขัดขืนเราจะไม่สุภาพชายในชุดสูทคนหนึ่งพูดด้วยสายตาเย็นชาเมื่อเห็นสายตาของชายในชุดสูทกูลิเงอร์ก็ตกใจมากที่เธอปิดปากและปล่อยให้คนสองคนพาเธอออกไป แต่ในขณะที่เขาเดินไปที่ประตูเขาก็ชนเข้ากับ chenping ที่กลับมาจากบาร์เฉินผิงเมื่อเห็นเฉินผิงกูหลิงเอ๋อรีบตะโกน chenping ตกตะลึงและชำเลืองมองชายสองคนในชุดสูทหลังจากที่ชายสองคนในชุดสูทมองหน้ากันในเวลาเดียวกันคนหนึ่งเตะ chenping โดยไม่ตั้งใจระวังพวกเขามาจากตระกูลเจียงกูลี่เงอเตือน chenping เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายอีกคนในชุดสูทที่คุ้มกันกูหลิงเอ๋อก็ฟาดกูหลิงเอ๋อที่ด้านหลังศีรษะด้วยมีดมือและกูหลิงเอ๋อก็สลบไปทันที คราวนี้ชายในชุดสูทสองคนโจมตี chenping พร้อมกันด้วยสายตาที่เย็นชาในดวงตาของ chenping เขาจึงขึ้นไปพบพวกเขาทันทีและคว้าข้อมือของชายสองคนในชุดสูททันทีที่เขายื่นมือออกและร่างของชายทั้งสองก็หยุดลงในทันที นี่ ดวงตาของชายสองคนในชุดสูทแสดงความตื่นตระหนก แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในตระกูลเจียงแต่ถ้าพวกเขาร่วมมือกันแม้แต่นักสู้ที่มีกำลังภายในก็สามารถต่อสู้ได้แต่เมื่อเผชิญหน้ากับเฉินปิงพวกเขาทั้งสองถูกยับยั้งทันทีที่พวกเขาเคลื่อนไหวซึ่งทำให้ชายสองคนในชุดสูทตกใจ คชาโดยไม่ลังเลหรือสมเพชแม้แต่น้อยเฉินปิงหักข้อมือของทั้งสองโดยตรงอะไรเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากปากของทั้งสองคนและเหงื่อเย็นๆก็ไหลออกมาในทันทีคุณจับกู่หลิงเอ๋อเพื่ออะไรเฉินผิงถามชายสองคนในชุดสูทเราไม่รู้ชายในชุดสูทสองคนส่ายหัวพร้อมกันจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 364 ยายืดอายุทันใดนั้นเฉินปิงก็บินขึ้นด้วยสองเท้าและเตะไปที่หัวเข่าของชายสองคนในชุดสูททันใดนั้นขาของชายสองคนในชุดสูทก็บิดงอย่างแปลกประหลาดและหักทั้งหมด เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ถามคำถามใดๆอีกต่อไปแต่ยังคงโจมตีต่อไปขัดจังหวะมือและเท้าของชายสองคนในชุดสูททำให้พวกเขาพิการโดยตรง เมื่อเห็นคนทั้งสองนอนอยู่บนพื้นด้วยใบหน้าบูดบึ้งด้วยความเจ็บปวด เฉินผิงพูดอย่างเฉยเมยว่าคุณกำลังทำอะไรกับกู่หลิงเอ๋อฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ทั้งสองทนไม่ได้อีกต่อไปพวกเขาสามารถพูดตามความเป็นจริงเท่านั้นเฉินปิงขมวดคิ้วเขาไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลเจียงจะอาละวาดขนาดนี้ไม่ว่ากู่หลิงเอ๋อจะมีตัวตนในฐานะตัวแทนของการเดียนพาวิลเลียนก็ตาม เมื่อมองไปที่กูลิ่งเงอร์ที่สลบไปดวงตาของ เชนปิงก็เปล่งประกายด้วยเจตนาฆ่า ค่อยๆหยิบกูลิ่งเงอร์ขึ้นมาวางไว้บนโซฟาเชนปิงอุ้มชายในชุดสูทลงมาชั้นล่างด้วยมือเดียวโยนมันเข้าไปในท้ายรถและมุ่งตรงไปที่บ้านของเจียงในเวลานี้ตระกูลเจียงสว่างไสว มีห้องหนึ่งของตระกูลเจียงวัยรุ่นสองคนคำรามอย่างโศกเศร้าเสียงคำรามดูเหมือนจะมาจากก้นบึ้งของนรกและเสียงหัวเราะของฮ่าฮ่ามาจากในห้อง บอดี้การ์ดสองคนของตระกูลเจียงที่เฝ้าประตูได้ยินเสียงคำรามในห้องทุกคนตัวสั่นและขนลุกไปทั้งตัว คุณบอกว่าปรมาจารย์ปู้หัวมองเขาอย่างใจดี ทำไมเขาถึงมีนิสัยเสียแบบนี้ได้ ผู้คุ้มกันของครอบครัวเจียงอดไม่ได้ที่จะพูดเงียบ ผู้คุ้มกันอีกคนของครอบครัวเจียงรีบเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังแล้วพูดว่าคุณไม่ต้องการมีชีวิตอยู่หรือระวังเมื่อเจ้านายได้ยินฆ่าทั้งครอบครัวของคุณสิ่งนี้ทำให้ผู้คุ้มกันกลัวมากพอที่จะสำลักหุบปากเร็วเข้า ฉันไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่เสียงคำรามในห้องก็หยุดลงและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยเอาละลงมือเลย เสียงของอาจารย์บูฮูโอดังขึ้นในห้อง บอดี้การ์ดทั้งสองรีบเข้ามาและเมื่อพวกเขาเห็นร่างของเด็กสาวสองคนบนพื้นพวกเขาทั้งหมดก็หายใจเข้าลึกๆฉันเห็นเด็กผู้หญิงสองคนไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายและมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกายฉากนี้น่ากลัวมากที่พวกเขาเอาชนะทุกคนจนดูเหมือนไม่มีใคร แต่ผู้คุ้มกันทั้งสองไม่กล้ามองไปมากกว่านี้และรีบอุ้มร่างของหญิงสาวทีละคน ทันทีที่ฉันออกไปฉันเห็นพ่อบ้านเดินผ่านมามองดูศพของสองสาวด้วยอาการขมวดคิ้วแล้วบอกบอดี้การ์ดทั้งสองว่าหาที่ฝังพวกเขาอย่าบอกใครว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่งั้นคุณจะถูกฆ่าตายโชคชะตาเข้าใจแล้ว บอดี้การ์ดทั้งสองพยักหน้าซ้ำๆพวกเขาจะกล้าพูดอะไรมากกว่านี้ได้อย่างไร พ่อบ้าน LAO ลิวถอนหายใจใส่หัวและเดินเข้าไปในห้องของอาจารย์บูฮูโอในเวลานี้ปรมาจารย์บูฮัวกำลังนอนอยู่บนโซฟาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจบุหรี่อยู่ในปากของเขาเขาอึดอัดมาก ท่านอาจารย์บูหัวส่วนผสมสำหรับการปรุงยาอายุวัฒนะได้ถูกเตรียมไว้แล้วข้าสงสัยว่าเมื่อไหร่ท่านอาจารย์บูหัวจะเล่นแร่แปรธาตุได้ เท่าหลิวแม่บ้านถามอย่างระมัดระวังวางลงเถอะปรมาจารย์บูฮัวยังคงนอนอยู่บนโซฟาโดยไม่ขยับโบกมือแล้วพูดว่าแล้วยาที่เตรียมไว้สำหรับเราในหุบเขาซวนเย่ละ อาจารย์ของเราบอกว่าเมื่อถึงเวลาเราจะส่งใครสักคนที่จะติดตามอาจารย์บูฮูโอไปยังหุบเขาเอ็กวนยู แม่บ้าน LAO ลิวตอบกลับไปบอกอาจารย์ของเจ้าว่าเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วข้าจะปรุงยา ปรมาจารย์ปู้หัวพูดอย่างไม่เร่งรีบเข้าใจแล้วแม่บ้านลาวหลีวอพอยักหน้าจากนั้นหยิบถุงผ้าออกจากร่างกายและวางไว้บนโต๊ะ มันเต็มไปด้วยวัสดุยาล้ำค่าที่มีอายุมากกว่า100 ปีและเตรียมพร้อมสำหรับการขัดเกลาชีวิตยาขยายหลังจากที่แม่บ้านลาวหลิวออกไปเขาก็ไปที่ห้องของเจียงเจงจงทันที ในเวลานี้เจียงเจงจงกำลังรอข่าวจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 365 รสชาติของการยั่วยุผู้เฒ่าหลิวเกิดอะไรขึ้นอาจารย์บูฮัวบอกว่าเขาจะเล่นแร่แปรธาตุเมื่อไหร่เมื่อเห็นพ่อบ้านกลับมาเจียงเจิ้งจงรีบถามอย่างเร่งรีบท่านอาจารย์ปรมาจารย์บูฮัวกล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเตรียมวัสดุยาทั้งหมดสำหรับหุบเขาซวนเย่เขาจะเล่นแร่แปรธาตุเลาหลิวแม่บ้านตอบให้ตายเถอะเจ้าพวกนี้ช่างระมัดระวังจริงๆเจียงเจิ้งจงอดไม่ได้ที่จะสบถแล้วพูดกับแม่บ้านลาวหลิวว่าการเตรียมยาเป็นอย่างไรบ้างอัญญประกาศคู่วัสดุยามีราคาแพงมากฉันได้เจรจากับคฤหาสน์หยาวังหลายครั้งและราคาไม่สามารถต่อรองได้เลยวัสดุยาชุดนี้เกรงว่าจะต้องเสียเงินหลายหมื่นล้านแม่บ้านลาวหลิวดูลำบากใจเจียงเจงจงขมบดคิ้วคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าคืนเงินทั้งหมดให้ฉันนอกจากนี้ทรัพย์สินของตระกูลเว่ยขายหมดแล้วอย่าลืมเตรียมวัตถุดิบสำหรับหุบเขาเอ็กอวนยูเข้าใจแล้วพยักหน้าเจียงเจงจงยังทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตของเขาให้คงอยู่เงินเป็นเพียงสิ่งนอกเหนือจากร่างกายของเขาและเขาสามารถหามันกลับมาได้หากไม่มีมันนายท่านมีบางอย่างเกิดขึ้นนี่คือตอนที่คนรับใช้รีบเข้ามานี่มันกลางดึกแล้วตะโกนทำไมถ้ามีอะไรจะพูดก็ค่อยๆพูดพ่อบ้านลาวหลิวตำหนินรับใช้คนรับใช้ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและรีบพูดว่าในท่านพวกเราสองคนตายที่ประตูคุณไปดูเมื่อเจียงเจิ้งจงได้ยินสิ่งนี้ความโกรธของเขาพุ่งตรงไปที่ด้านบนศีรษะของเขาไม่เคยมีมาก่อนมีเรื่องเกิดขึ้นมีคนกล้าฆ่าสมาชิกครอบครัวเจียงที่หน้าประตูบ้านของเจียงเจียงเจิ้งจงรีบไปที่ประตูพร้อมกับพ่อบ้านลาวหลิวในเวลานี้ผู้คุ้มกันหลายคนของตระกูลเจียงได้ล้อมประตูไว้เฝ้าดูความเคลื่อนไหวรอบตัวพวกเขาอย่างระแวดระวังหลังจากที่เจียงเจงจงมาถึงเขาเห็นผู้คุ้มกันสองคนของครอบครัวเจียงล้มลงบนพื้นหัวของพวกเขาปลิวออกไปและไม่สามารถระบุตัวตนของพวกเขาได้เลยยิ่งกว่านั้นแขนขาของพวกเขายังงงอย่างแปลกประหลาดหยุดชะงักอย่างเห็นได้ชัด แม่บ้านลาวหลิวระบุอย่างระมัดระวังและใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดทันทีอาจารย์นี่คือสองคนที่ถูกส่งไปจับกุมผู้หญิงคนนั้นจากตระกูลกูอะไรนะใครทำอาจเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นจากตระกูลกูใครเป็นคนทำเจียงเจงจงความโกรธบนร่างกายของเขากำลังแผ่เผาการฆ่าคนที่หน้าบ้านของพวกเขาด้วยวิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการยั่วยุครอบครัวเจียงของพวกเขา อาจารย์เรามีการตรวจสอบคุณสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วไปที่ห้องตรวจสอบเจียงเจิ้งจงสั่งเมื่อมาถึงห้องตรวจสอบหลังจากเรียกการตรวจสอบแล้วเจียงเจงจงก็มองด้วยสายตาโกรธในระหว่างการเฝ้าติดตามมีรถคันหนึ่งมาจอดที่หน้าประตูบ้านของเจียงเฉินผิงลงจากรถเมื่อเขาลงจากรถเขามองดูเป็นพิเศษที่การตรวจสอบและแสดงอาการเย้ยหยันหลังจากนั้นเฉินผิงก็ดึงบอดี้การ์ดสองคนของตระกูลเจียงออกจากท้ายรถเห็นได้ชัดว่าแขนและขาของพวกเขาถูกตัดขาดเฉินปิงอุ้มบอดี้การ์ดของครอบครัวเจียงเข้าไปใต้กล้องวงจรปิดเงยหน้าขึ้นแล้วชกเข้าที่หัวของบอดี้การ์ดทันทีพรึบฉันเห็นหัวของบอดี้การ์ดคนนั้นเหมือนแตงโมมันถูกระเบิดในทันทีเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วแม้ผ่านหน้าจอทุกคนที่ได้เห็นฉากนี้ก็อดใจสั่นไม่ได้เชนปิงใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อระเบิดหัวผู้คุ้มกันอีกคนของตระกูลเจียงหลังจากสังหารผู้คุ้มกันสองคนของตระกูลเจียงแล้วเชนปิงก็ทำท่าทางเช็ดคอของเขาภายใต้การเฝ้าระวังซึ่งเต็มไปด้วยการยั่วยุหลังจากนั้นเฉินปิงก็เข้าไปในรถและออกไปทันทีและร่างของบอดี้การ์ดสองคนของตระกูลเจียงก็ถูกโยนไปที่ประตูของตระกูลเจียงแบบนั้นเจียงเจงจงระเบิดความโกรธและชกจอภาพอย่างดุเดือดฉันต้องฆ่าเขาฉันต้องฆ่าเขาเจียงเจิ้งจงกำลังจะบ้าไปแล้วนี่เป็นการยั่วยุที่โจ่งแจ้งไปแล้วตระกูลเจียงไม่เคยถูกยั่วยุขนาดนี้มาก่อนใน100 ปีขอบพระคุณที่รับฟังอย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ